อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมในการ ticg Minecraft ที วี นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าผมไม่อัพคลิปนานมากหลายวันเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่า อืม ติดธุระนิดหน่อยนะฮะ ต้องไปทำ ต้อง เอ่อ ไปปรับตัวนะฮะ ให้เข้ากับโรงเรียนใหม่นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ชินนะฮะ ก็เลย ไม่ได้อัดคลิปอะไรเลย แล้วก็ยังไม่คุ้นกับเพื่อนที่โน่นไงครับ ผมก็ ไปปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันเข้ากับ เอ่อ ชินคุ้นเคยกับโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลยไม่ค่อยจะได้มีเวลามาอัดแคสเกมเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดมันชินแล้วนะฮะ คลิปก็จะปล่อยทุกวันนะฮะ แน่นอนนะครับผม ผมสัญญาเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับผม อ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มาอัดอะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไป เริ่มอะไรแล้วเนี่ยฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็มี เซิร์ฟที่เล่นอยู่นะครับ ก็ว่างๆก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะฮะ เอ็ม ซี กันนะครับผม หรือไม่ก็ ไม่ครับ มอยนะฮะ อ่า อย่าอ่านเป็นไอ้นั่นนะฮะ อ่า แล้วก็นะฟรูบิงนะครับผม ก็เข้ามากันได้นะฮะ หรือไม่ก็อีกเซิร์ฟหนึ่งผมก็อัพเป็น หนึ่ง สอง ห้า นะฮะ เอ่อ ในเซิร์ฟ เอส จี อาร์ Craft นะครับผม หรือไม่ก็เซิร์ฟ อ่า ของลุงของ เอส เค วาย นั่นเองนะครับผม Sky นะครับ Sky นะครับ ไม่ใช่ เอส เค วี นะครับผม นะฮะ ก็ After Death จะปิดไปแล้วนะ อ่า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ไม่ได้มาเล่นอะไรให้ดูหรอกนะ อ่า แต่ก็มา เนี่ยแหละฮะ อ่า มาอัดบอกข่าวข่าวอะไรเฉยๆนะฮะ ไม่เกินสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับ ผม ผมสัญญาเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ